สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยางของพ่อคุณกินะพี่น้องนะ แล้วก็ไอเดียกับพ่อนะ มาพ่นยาฆ่าหญ้านะ ส่วนเราก็จะมาส่องดูหน่อไม้นะคะ มีตะกร้ากับมีดมาด้วยนะ มีดก็เอามีดน้อยๆถุงมือด้วยนะนี่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะหาหน่อไม้เมื่อต้มไว้นะเผื่อฤดูนั้นเราจะอยากกินแกงหน่อมงหน่อไม้เนาะส่วนพ่อลูกก็อยู่ด้านโน้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้รอนะคะ ในขณะที่เขาพ่นยาเนาะ ก็จะไปเลาะดูหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะเจออะไรโอ้นึกว่าสมุนเจองูโอ้หน่อไม้ออกใหม่พี่น้องนี่ นี่นะนี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะหาหน่อไม้ไปต้มไว้แกงนะฤดูที่มันอึดเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้พ่อก็นะ น่าจะได้หลายค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ หลายแถวแล้วแหละ วิธีที่ไม่ทำให้ตัวเองลำบากนะคะขับรถแล้วก็ถังตั้งไว้หลังรถแล้วก็คนหนึ่งขับคนหนึ่งยืนฉีดนะคะ แต่อาจจะเปลืองพลังงานน้ำมันนิดหน่อย เอฟ ซี เห็นไหมเนาะไกลจัง เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแม่นะ แม่ เจ้าอยู่ตรงไหน
ป่าใช่ไหม
เจ้าเข้าไปทางไหน
มันไม่มีทางเข้าแล้วแม่บุกเข้ามาข้างนอกอะไร
เดี๋ยวเราจะส่องจากข้างนอกเข้าไปนะ เอฟ ซี ได้แล้ว
ได้แกงแล้ว
หน่อผุดดินมันเหรอ
นอนเอง
เอามันไม่มีอันผุดดินแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วมันก็ตายมันเท่าหมดแล้วมันขึ้นสูงหมดแล้ว
เราเข้าไปไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ยุงเยอะ
ไม้ไม้หมดแล้ว
ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย
เข้ามาก็คันคายทันที
ไม่เข้าไปหรอกอาบน้ำแล้ว แม่จะไปแกงกินเที่ยงเหรอ
แม่ก็นึ่งไว้
อ๋อ
ไว้แกง ตอนเกี่ยวข้าว
แม่มาพ่อทำได้กี่แถวละ
อ๋อ
ทำแค่โซนฝั่งด้านนั้นเหรอ
ข้างล่างมันเสร็จแล้ว
อ๋อ แต่ว่ายุงเยอะจริงนะคะ เอฟ ซี หนูมานี่หนูโดนกัดไปละสองตัว เสียงเราก็จะหอบๆหน่อยเพราะว่าเราเดินไปเดินมา พอวอกับน้อง ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะ ได้ยินแต่เสียงแต่ว่าจับใจความไม่ได้ อะไรถอยหลัง อ๋อ แถวนี้เสร็จไปเป็นอีกหนึ่งแถวนะคะ อืม เปลี่ยนแถวแล้ว มาแถวนี้แล้ว ถึงไหมเนาะ แต่ว่าพ่อก็จะให้น้องขับช้าๆนะคะ เพราะว่า มัน ขลุขละนิดหน่อย ตอนนี้แม่ก็ยังคงอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ดงหน่อไม้นะคะ เมื่อกี้กดถ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ากดถ่ายไม่ขึ้น เอาใหม่แล้วกันเนาะ ทฤษฎีในการขับรถก็คือมันจะง่ายนิดหน่อยก็ตรงที่เราขับมาให้แบบกลางแถวก็พอนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินวกไปวนมา แต่ถ้าแบบเราเดินมันก็จะนานนิดนึง ขับรถเป็นเต่านะคะตอนนี้ ทำไมได้จอด อาชีพเกษตรกรนะคะ เป็นอาชีพเดียวที่มีทุกจังหวัดนะคะ ยกเว้นกรุงเทพ กรุงเทพยังไม่ น่าจะมีเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะนิดหน่อย หรือไม่มีเลยก็เป็นได้นะคะ แต่รู้สึกว่าจะเห็นเยอะเหมือนกัน อาชีพนี้น่าจะเป็นอาชีพที่ไม่ขาดแคลนบุคคล เพราะว่าถ้าไม่มีอาชีพนี้ก็คือหลายๆอย่างก็จะดำเนินไม่ได้ อาทิเช่น ถ้าไม่มีชาวนานะคะ ในเมืองอาจจะไม่มีข้าวกิน เพราะว่าเขาไม่ได้ทำนา ถ้าไม่มีชาวไร่ข้าวโพด ไม่มีชาวสวนผลไม้ เราก็จะไม่ได้กินผลไม้นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยจะปลูกเองกันเท่าไหร่หลังจากที่เราไปเป็นคนในเมียงมาสี่เดือนนะคะ เราก็ได้รู้ว่าของในเมียงแพงมากหลายๆอย่าง ผักแถวบ้านเราถ้าอันไหนที่เราต้องการคือเราสามารถไปแบบเก็บริมรั้วได้ แต่ว่าในเมืองก็จะแบบแพงนิดนึง หายากด้วยบางทีแบบในตลาดก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ มีอะไรคอมเมนต์ติชมมาได้นะคะ